ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ บทความจากเพจ Facebook คุณพศิน อินทรวงค์ เรื่อง มองโลกแง่ดี มองโลกแง่ร้าย มองโลกตามจริง 1. สิ่งใดที่เห็นมันเป็นอย่างที่เป็น มองว่าดีก็เป็นเช่นนั้น มองว่าร้ายก็เป็นเช่นนั้น เพียงเป็นอย่างที่เป็น เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น มองโลกแง่ดีคือนิยามดี มองโลกแง่ร้ายคือนิยามร้าย มองโลกตามจริงคือไร้นิยาม เพราะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น รับรู้ทุกอย่างดังกระจกเงา เพียงสะท้อนทุกอย่างตามความเป็นจริง 2. ยามท้อใจอาจปลุกปลอบใจตนด้วยหนทางสว่าง มองโลกแง่ดีบ้างไม่เสียหาย ทว่าโปรดอย่าใช้เป็นรากฐานชีวิต ให้ยึดมองตามจริงไว้นั่นแหละดี เพราะสิ่งที่มองว่าดีแท้จริงก็เป็นอย่างที่เป็น เพียงใจเข้าไปยึดให้ค่าให้ราคาว่าดี เช่นเดียวกับสิ่งที่มองว่าร้าย ความจริงแล้วอาจไม่ได้ร้ายอย่างที่คิด เพราะสิ่งร้ายๆเป็นเพียงอย่างที่เป็น เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ไม่มีหรอกร้ายหรือดี เพียงใจรับไว้อย่างไร ก็เกิดการให้ค่าตีตราอย่างนั้น 3. มหาบุรุษหนึ่ง เฝ้ารักษาความไม่มีอะไรดังสมบัติ มหาเศรษฐีใหญ่กลับภาคภูมิใจในความมั่งมีมหาศาล ใครเล่ายากจนกว่ากัน ก็อยู่ที่ใจรับไว้ เพราะการไม่มีอะไรเลยอาจเท่ากับมีทุกอย่าง และการมีทุกอย่างอาจเท่ากับว่าไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างว่างเปล่า แม้ความร่ำรวยก็เป็นเพียงสิ่งที่ใจตั้งค่าให้ราคาตามใจ 4. ขาวหรือดำ สิ่งใดดีหรือสิ่งใดร้าย สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของความดี ทว่าหากไร้สีดำแล้ว เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งใดขาว สิ่งใดดำ สิ่งใดมืด สิ่งใดสว่าง เพราะรับรู้ความมืดมิดจึงเข้าใจได้ว่าความสว่างเป็นเช่นไร หากมีเพียงความสุขตลอดกาล ชีวิตก็คงเป็นสิ่งน่าเบื่อ เพราะโลกนี้ล้วนเป็นเงาสะท้อนของกันและกัน มองโลกแง่ดีคือเงาสะท้อนของการมองโลกแง่ร้าย มองโลกแง่ร้ายคือเงาสะท้อนของการมองโลกแง่ดี หลุดจากสองสิ่งนี้ย่อมเห็นโลกตามความเป็นจริง 5. สิ่งใดๆล้วนเป็นกระแสแห่งการเกิดและดับ การดับไปไม่ใช่สิ่งเลวร้าย ทว่าคือการเปิดหนทางใหม่ให้มีการเกิด สิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น สืบต่อกันเป็นทางทอดยาวไกล เกิดคือสายตาแห่งการมองโลกแง่ดี ดับคือสายตาแห่งการมองโลกแง่ร้าย มนุษย์เลือกหนทางแห่งการได้มา และต่อสู้เพื่อรักษาไม่ให้เกิดความเสียไป เช่นนี้จึงนำไปสู่หนทางอันสวนทางกับธรรมชาติ มองโลกตามจริงคือความเข้าใจยอมรับ โดยไม่มีจิตใจคิดปฏิเสธ หรือมองสภาวะเกิดและดับเป็นสิ่งน่ารังเกียจ ขอให้ลองตรองดูเถิด มิใช่ความเหี่ยวเฉาหรอกหรือ ที่ทำให้ดอกไม้บานสะพรั่งสวยงาม มิใช่ความแก่ชราหรอกหรือ ที่ทำให้วัยหนุ่มสาวดูมีความหมาย ทุกสิ่งล้วนเป็นคู่ผสม ชีวิตจึงเดินไปสู่หนทางอันเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ 6. มองโลกแง่ร้ายมีจริงหรือ มองโลกแง่ดีมีจริงไหม ยังสงสัยว่าเหตุใดจึงต้องให้ค่าว่าดีงาม และตัดสินว่าเลวร้าย แผ่นดินไหว คลื่นลม พายุคำรามเป็นเรื่องอันตราย ทว่าก็สร้างชีวิตใหม่ๆ ให้ถือกำเนิด เป็นกลไกธรรมชาติทำงาน คล้ายผู้เฒ่าผู้แก่จำต้องเผชิญความตาย เพื่อทดสอบบทเรียนว่าที่ผ่านมาได้เรียนรู้ชีวิตไว้เท่าไหร่ ผ่านเพื่อพบ จบเพื่อลา เพื่อพาชีวิตเคลื่อนสู่สิ่งใหม่ เรียนรู้จนจบการศึกษาเรื่องราวของความจริงในชีวิต 7. มองโลกแง่ดี มองโลกแง่ร้าย มองโลกตามความเป็นจริง สามสิ่งนี้คือสิ่งเดียวกัน แต่เป็นเพียงคนละส่วนคนละซีก มองโลกแง่ดีคือฝั่งซ้าย มองโลกแง่ร้ายคือฝั่งขวา สองฝั่งนี้รวมกันคือมองโลกตามความเป็นจริง ผู้มองโลกตามความเป็นจริง ย่อมรู้ชัดทั้งขวาและซ้าย รู้โดยมีจิตใจเด็ดเดี่ยว เข้มแข็งไม่หวั่นไหว ทั้งขวาทั้งซ้ายล้วนเป็นสมมุติมายา ไม่ควรปฏิเสธ ร้อนใจ อาทร 8. ฝนตกฟ้าครึ้ม คนหนึ่งบ่นเปียก นั่นคือผู้มองโลกแง่ร้าย อีกคนชมชอบว่าอากาศเย็นสบาย นั่นคือผู้มองโลกแง่ดี ส่วนผู้มองโลกตามจริงย่อมไม่มีความเห็น กางร่มเดินเล่นนอกบ้าน สูดอากาศ สัมผัสกลิ่นฝนและกลิ่นดิน จะบ่นไปใหญ่ และจะตื่นเต้นดีใจไปใหญ่ เพราะอะไรอะไรก็เพียงเป็นอย่างที่เป็น สัมผัสรับรู้ไม่หยิบติดมือมาเก็บในใจ 9. มนุษย์นี้ขึ้นลงตามสถานการณ์ นิยามจึงเกิดการตีความแยกสถานการณ์ไว้ต่างหาก อย่าได้เอานิยามใดๆไปกำหนดเมื่อมองว่าสิ่งนี้ร้าย นั่นคือการปฏิเสธ ยิ่งปฏิเสธสิ่งใด สิ่งนั้นยิ่งมีอิทธิพลเหนือใจ ในทางตรงข้ามเมื่อมองสิ่งใดว่าดีงาม สิ่งนั้นย่อมตบตาให้จิตใจเฟื่องฟู ล่องลอย นี่ก็คือการเขลาขลาดไปอีกแบบ ใจเราไม่ควรขึ้นลงตามสถานการณ์ภายนอกกำหนด เป็นไปได้ไหม รักษาใจไว้ให้อยู่เหนือสถานการณ์ ไม่มีหรอกร้ายหรือดี มีเพียงคิดเอาเองว่าร้าย หรือคิดเอาเองว่าดี ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นอย่างที่เป็น เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นแล 10. มองโลกตามจริงเรียบง่าย ทำด้วยการไม่ทำ มองโลกแง่ร้าย มองโลกแง่ดี มีสิ่งต้องกระทำเป็นร้อยล้านอย่าง สงบนิ่งไม่หวั่นไหว เพียงเป็นผู้ดูผู้รู้รักษาระยะห่างของเราของใจของสิ่งภายนอกที่เข้ามากระทบ สูดลมหายใจเบาๆ ช้าๆ ปล่อยให้รอยยิ้มผลิบานเบาๆ ดังพระพุทธรูป เรารู้แล้ว เราเห็นแล้ว ทั้งดีร้ายจะหลอกลวงเราไม่ได้อีกแล้ว รู้ถึงสภาวะได้เช่นนี้ เส้นทางแห่งความจริงก็ปรากฏขึ้นแล้ว ต่อหน้าต่อตาณขณะนั้น เรื่องวางใจอย่างไรเวลาทำบุญ ถามโดยกัลยาณมิตรอยากทราบเรื่องอานิสงส์ผลบุญจากการช่วยเหลือผู้อื่นมีจริงไหม และช่วยแล้วจะส่งผลอย่างไรบ้าง ตอบโดยพศิน อินทรวงค์ บุญบาปเป็นสิ่งที่มีจริง ยุติธรรม มีผลสนองสะท้อนกลับทั้งคุณและโทษตอบแทนอยู่เสมอ แต่ระบบกรรมนั้นซับซ้อนเกินกว่าเราจะรู้ได้แน่ชัดว่า สิ่งที่เราทำไปจะให้ผลเป็นอะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน ดังนั้นการทำสิ่งดีงามใดๆ อย่าไปคิดว่าทำแล้วเราจะได้อะไร ไม่อย่างนั้นจะเกิดคำถามตามมาไม่สิ้นสุด ผ่านให้หมดกำลังใจทำไปเปล่าๆ เช่น บางคนอาจรู้สึกว่า ฉันช่วยคนก็บ่อย แต่ทำไมถูกคนอื่นเอาเปรียบอยู่เรื่อย พอคิดอย่างนี้ปุ๊บ ก็จะตั้งคำถามว่าบุญบาปมีจริงไหม ทำไมคนทำชั่วได้ดี คนทำดีไม่ได้อะไร คำถามพวกนี้เป็นคำถามที่เกิดขึ้นทั่วโลก แต่เป็นคำถามที่ถามไปได้เรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด ความจริงเราควรตั้งทัศนคติไว้ว่า ฉันจะทำดีเพื่อทำดี นั่นคือการทำเพื่อขัดเกลากิเลส เพราะต่อให้ไม่ได้อะไรเลย อย่างน้อยจิตใจของตนก็ได้ความเบาสบาย กว้างขวางมากขึ้น สรุปแล้วให้รู้ว่าบุญบาปเป็นของมีจริง สิ่งใดๆที่ทำไปแล้วไม่มีวันสูญเปล่า ไม่ว่าทำความดีหรือความชั่ว ผลก็รออยู่เบื้องหน้าของเราทั้งสิ้น เพียงแต่จะมาเมื่อไหร่ วันไหน สะท้อนกลับมาในรูปแบบใด คงไม่มีใครรู้ได้ นอกเสียจากบุคคลผู้นั้นเป็นผู้มีญาณหยั่งรู้พิเศษ ด้วยเหตุนี้ในระดับของปุถุชนจึงไม่ควรเอาจิตจดจ่ออยู่กับเรื่องอานิสงส์ที่จะเกิดกับตน เหมือนเราโยนอาหารให้ปลาไปแล้ว อย่าไปคิดเลยว่าเราจะได้อะไร แค่เห็นปลากินอิ่มมีความสุขนั่นก็น่าจะเป็นที่พอใจของเรา ถือว่าเราได้ทุกอย่างมาแล้ว ตั้งแต่วันที่เราทำ คิดอย่างนี้บุญจะเป็นบุญ เป็นการยกระดับจิตใจ เป็นการทำบุญของคนมีบุญอย่างแท้จริง กลับมาติดตามรับฟังบทความจากเพจ Facebook คุณพศิน อินทรวงค์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ